โลกนะครับ
ค่ะเลือกได้เลยนะคะ
รวมได้นะ ค่ะเลือกรวมเลย ใช่
เลือกเองได้เลยค่ะ2 อย่าง 100จ้า
อย่าง150มีอันเนี้ยกับไข่ปูที่อย่างละ100
Wake Up Skin สเปรย์ล็อกเมคอัพ แต่งหน้าเสร็จเจ๊ใช้สเปรย์ตัวนี้ ล็อกหน้าทั้งวันไม่มันไม่เยิ้ม เด้งตลอดวัน ดุน สดชื่นเข้าตาได้ไม่เป็นอันตราย สามารถสั่งซื้อได้ Line IG Facebook สั่งเลยค่ะ และจะสวยเป๊ะเหมือนเจ๊กี้
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่แซ่บซีดมะม่วงปูมานะ สวัสดีครับ
ค่ะด้านหน้าเลือกเลยจ้า
นี่เรามาดู อันนี้เป็นยำหอยนางรม หอยนางรมก็จะ60 บาทนะครับ คนเยอะมากนะวันนี้คนล้นร้านนะฝั่งนู้นดูรอรับของฝั่งนู้นกันเต็มเลยนะครับนี่แต่วัตถุดิบด้านนี้นะ
สักครู่นะคะหนูเลือกได้ยังสั่งยังคะ เดี๋ยวมาสั่งด้านนี้นะไม่นานค่ะลูกค้าแป๊บเดียวค่ะ
ต่อด้วยยำอะไรครับ มะม่วงปลากรอบ วันนี้คนเยอะเลย <laughs> วุ่นเลยนะครับ
เลือกเลยนะคะ2 อย่าง 100 3 อย่าง 150 4 อย่าง 200นะคะ
ไข่หมึกมาแล้วไข่หมึก ไข่หมึกน้องปุ๋ยขาย60นะ
60 บาท2 อย่าง 100เหมือนกันจ้ะ
2 อย่าง 100เหมือนเดิมนะครับร้านนี้นะ วันนี้คนล้นร้านไปเลยนะ
ลูกค้าทานอะไรจ๊ะ
ลูกค้าด้านหน้าสั่งได้เลยนะคะสั่งกับพี่เขาเลยนะ ปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงไข่แมงดาไข่ปูไข่หมึกเลยนะจ๊ะ
แบบนี้ก็จะ100 บาท
จ้าอันนี้เผ็ดน้อยค่ะ
หมึกไข่บวกกุ้งสดนะครับ
ปลาร้าไหมคะ ปลาร้าไหม แยกเครื่องกลับบ้านนะคะสั่งหรือยังคะด้านหน้าอะไรจ๊ะ สแกนได้นะมะม่วงปลากรอบไม่พริก
อันนี้มะม่วงประกอบไม่พริกนะครับ ไม่พริกก็สามารถสั่งน้องปุ๋ยได้นะ
ตอนนี้คนละถุงก็ไม่ทันแล้วจ้ะ
คนละถุงก็ไม่ทันแล้ว
จ้ะตัวเองรับส่วนด้านข้างเลยค่ะปูม้ากุ้งสดปูม้าหนึ่งกุ้งสดหนึ่งปลาร้าไม่ปลาร้าแจ้งเลยนะคะ รับคิวน้องเสื้อแดงหน่อย
เผ็ดกลางพอไหม
ตอนนี้หนุ่มเมืองชล Channel โตไปอีกหนึ่งขั้นนะ 10,000 sub เข้าไปแล้ว ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับ
ด้านหน้าว่าไงคะ สั่งหรือยัง สั่งพี่เขาเลยนะคะคิวไม่เยอะนะ อันนี้ไม่คิดค่ะ
ถึงกับได้เทเองแล้วนะ <laughs> คนมัดถุงไม่ทันแล้ววันนี้ ดูคนเต็มหน้าร้านนะนี่ นี่ดูคนนะ
ด้านหน้าสั่งได้นะคะสั่งด้านนี้เลยนะคะคนละครึ่งได้นะคะสแกนโอนได้หมดนะจ๊ะ
วันนี้คนลุมวันนี้คนลุม
60 บาทครับ
คนเยอะมากทุกคน
เผ็ดกลางเนาะ กุ้งสดนะ 60 บาทครับ
นะเป็น1 ล้านนะน่าสนใจนะของจังหวัดชลบุรีเลยนะ นั่นแหละมันหมดแรงแล้วต้องเอามันออก
FC จะเวียนหัว ขนาดแอดยังเวียนหัวเลยนะคะ
กุ้งสดนะ
นี่
นี่ปูม้าเผ็ดน้อยค่ะ ลูกค้าด้านหน้าเลือกเลยนะคะ2 อย่าง 100 3 อย่าง 150นะคะอย่างเดียว60 บาทกันเลยนะจ๊ะ
วุ่นเลยนะครับด้านนู้นนะออกของนะครับ
อยู่ที่70แล้วนะคะ ม่วงประกอบแยก40 บาทครับ
นี่ยำกุ้งสด แบบไม่ต้องนับตัว พิเศษเหรอครับ
จ้ากุ้ง101ปู50
พี่เอาอะไรบ้าง
นี่
ต้องเลือก แมงดาไข่แดงแล้วก็ ที่ไข่หมึกกับไข่ปูครับ ของพี่200
แบบนี้ก็จะ150
ปลาร้าไหม
พิเศษกุ้งนะครับ ปูธรรมดา แต่ไม่ธรรมดานะวันนี้3ตัวเลยนะครับ เพราะไซส์จะย่อมมานิดนึงนะ นี่ไม่เอาเปรียบลูกค้านะร้านนี้นะ ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ
จ่ายเลยครับ สแกนเหรอคะ คนละครึ่งนะ
ค่ะเลือกได้เลยนะคะ
ลูกค้าอะไรคะ รวมได้นะ จ้ะลูกค้าเลือกรวมเลย ใช่
เลือกเองได้เลยค่ะ2 อย่าง 100 จ้า
2 อย่าง 100 3 อย่าง150มีอันเนี้ยกับไข่ปูที่อย่างละ100
150ได้ค่ะ
เข้าไปกินเปิดตำแหน่ง
ต่อด้วยปูม้าอีกแล้ว พระเอกของร้านจริงๆปูม้า
นี่น็อกมา2ถังแล้ว
ฮะ
วันนี้น็อกมา2ถังนะ
น็อกมา2ถังกี่โลวันนี้
นี่30จ้า
วันนี้30โลนะครับ
ดูว่าจะหมดไหม
โอ้พี่หนุ่มคงไม่ได้อยู่ดูนะ
ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกรวมอะไร
ค่ะชอบทานอะไรเลือกได้เลยค่ะ
เฉ พาะปูม้าอย่างเดียวนะ30กิโลนะครับ
ลูกค้าเลือกรวมเลยอะปูกุ้งกั้งอย่างเงี้ย150
นี่
หรือจะเอาไข่แมงดาปูม้ากุ้งสดอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้ง200ปูม้าหอยแครงหอยนางรม ปลาร้าไหม เผ็ดกลาง
วันนี้มาไม่เจอเมนูหอยเลย เป็นยำไข่หมึก60 บาท
คู่นะ
บวกหอยนางรมปลาร้าไหม ไม่เผ็ดเผ็ดน้อย
ไปแล้ว
ลูกค้า100ครับ ได้ไหม ลูกค้าอะไรคะ
นี่เป็นยำกุ้งสด60 บาทนะครับ
ปลาร้าไหม
ต่ำกว่า72รับของนะคะลูกค้า วนสีใหม่แล้วนะจ๊ะ
100ครับครับผม สแกนเหรอ
ใครโวยวาย
บัตรคนละอันนะ
จำสลับกันเอารถออกไม่ได้นะ ปลาม้าเผ็ดนะ นี่ปูม้าเผ็ดจ้ะ
สั่งเผ็ด สั่งเผ็ดๆนี่แบบถนัดเลยนะ นี่ มาแล้วหอยนี่ วิหอยน้องปุ๋ยยังใหญ่เหมือนเดิม
แอดรอแต่หอย
เราแต่หอย เป็นคนชอบทานหอย
รอแต่ยำหอยยำหอย
ยำหอยเป็นคนชอบทานหอยนะ ไปเจอที่ไหนไม่ได้นะหอยแครงใหญ่หอยนางรมใหญ่นี่ชอบมาก
ของพี่เอานะเปล่า
ต่อด้วยยำกุ้งสด
หน้าใครยังไม่สั่งไหมคะ ไม่เยอะมากค่ะตัวเองสั่งได้ไม่เกิน10 นาทีค่ะ
หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ
ต่ำกว่า75รับของได้เลยนะคะลูกค้า ตัวเองสั่งได้เลยนะคะคนละครึ่งได้ รวมได้ จ้าบอกพี่เขาเลยค่ะ
ต่อด้วยยำปูม้าอีกแล้ว
75รับของได้เลยจ้า ปลาร้า 60 บาท ช่วงนี้พายุเข้าบ่อย
อะไรนะ
พายุเข้าบ่อยปูเป็นแต่ตัวเล็กค่ะ
มันซัดปูใหญ่ออกไปกลางทะเลหมด <laughs> นี่ เฮ้ยเป็นปูหน้าบ้านเนาะ
ใช่ค่ะเป็นบัวลอยไม่มีโคนปูบ้านเรา
ปูบ้านเราจะอร่อยนะครับเนื้อจะหวานนะถึงจะเล็กก็หวานนะ
รับประกันค่ะแน่นทุกตัว
มันก็เหมือนสาวๆแหละ
ขอคิวค่ะ อะไรครับ ตามกว่า76รับของได้เลยค่ะ แยก เรือ 87จ้า แมงดาไข่หมึก
ต่อด้วยยำอะไรครับ
แมงดาไข่หมึกไข่แดงค่ะ
สามไข่ แบบนี้น้องปุ๋ยขายเท่าไหร่ครับ
200 บาท
200 บาทนะครับ แมงดาขายอยู่แล้ว100เนาะ
ใช่ แล้วก็
เพิ่มไข่หมึกกับไข่แดงไปก็เป็น200 บาทนะครับ
สั่งได้นะคะเลือกได้เลยนะครับ 78
ดูสีพริกดูสีพริกน้องปุ๋ย
ลูกค้าสั่งเผ็ดๆค่ะ เผ็ดได้กินเผ็ดเลย
เผ็ดเผ็ดนี่แซ่บเลยนะ โคตรพริกโคตรเผ็ดหรือเปล่านี่
<laughs> ยังอันนี้สเต็ปแค่ กลางๆเผ็ด
กลางๆ
เผ็ดระดับเผ็ดกะเผ็ดมากกลางไม่ได้เผ็ดมากแบบโคตรเผ็ดค่ะ
อ๋ อยังไม่โคตรเผ็ดนะ
มีโคตรเผ็ดค่ะ 5 กระบวยเนี่ยลูกค้าสั่งอันนี้
ถามจริง
จริง
<laughs> ห้ากระบวย
ยำชุด 100 เดียวแต่พริก5 กระบวย หมาแข็ง ปลาร้าไหมคะพี่ กุ้งสดล้าค่ะต่ำกว่า79รับของได้เลยนะคะลูกค้า ช่วยช้อนขอได้เลยนะพี่คะหนูรบกวนรับตั๋วด้านข้างได้เลยค่ะ60 บาทค่ะลูกค้า ลูกค้าด้านหน้าใครยืนรอสั่งก่อนนะจ๊ะ
หอยเริ่มมาแล้วหอยเริ่มมาแล้วแอดมาหอยก็ต้องมา นี่ ปูม้าหอยนางรมหอยแครง
ต่ำกว่า79รับของนะคะพี่เด่งดูลูกค้าแล้ว
ทำไมวันนี้หอยแกะง่ายจัง
วันนี้หอยใจง่ายค่ะไม่ดื้อ
หอยใจง่ายนะโอ้ย
วันไหนดื้อก็จะต้องใช้เครื่อง
นี่แสดงว่าสดมากนะแกะง่ายๆนะครับ
ไม่ง่ายหรอกนะคะทำให้มันดูง่าย
<laughs> นี่นะ150นะครึ่งกระมังนะ ยังไม่รวมท็อปปิ้งนะครับ นี่150 บาท แบบจุกๆคุ้มๆกันไปเลยนะครับ สีน้ำยำ
สองหอยหนึ่งปูค่ะ
เห็นแล้วมันเคี้ยว นี่ดูกั้งตัวใหญ่มากนี่ คนยังเต็มหน้าร้านอยู่เลยนะนี่ ตั้งแต่มาจนจะกลับแล้วนะคนยังไม่หมดเลยนะ สู้ลูกค้าไหวไหมเนี่ย หอยมาอีกแล้วนี่โอ้โหหอยใหญ่หอยใหญ่ นี่เป็นกั้งหอยนางรม100 บาท
นี่เผ็ดน้อยจ้า
อันนี้เผ็ดน้อยนะเผ็ดอนุบาลนะครับ
81ครับ81รับของค่ะ นี่กุ้ง100 บาทจ้า ต่ำกว่า81สีเหลืองรับของเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะเมนูปิดท้ายเป็นอะไรเอ่ย ปูม้านะนี่ พระเอกจริงๆมาก็เปิดคลิปก็เป็นปูม้าปิดคลิปก็ยังปูม้าอยู่นะ น้องปุ๋ยบอกเดี๋ยวมาดูกัน30 โลจะหมดไหม หมดไหมน้องปุ๋ย
หมดค่ะ
หมดนะไม่เหลือ
วันนี้
วันนี้คนเยอะมาก
ค่ะ สิ้นเดือน ปลาร้า
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยวน้องปุ๋ยวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ